โดย
ก็คือสิรู้เรื่องกันอยู่เบิ่งเนาะ
รู้เรื่องกันจับใจกันแหละ
โอ้จับใจกันเนี่ย <laughs> คำอ่าโทรศัพท์ตัวเองใช้ได้แฮ่งสิหวานคักเลยเนาะ
โดย โดย
<laughs>
<laughs> คุยฮอด <laughs> ฮอดบ่อยากนอนพู้นแหละ
โอ้ว่าบ่อยากนอนเพราะแล้วถ้าได้คุยถ้ามีโทรศัพท์ของเจ้าของเนาะ
โดย
อืม
คือมันได้คุยมันสิม่วนตลอดแม่นบ่
โดย ถ้าว่าอ่าได้โทรศัพท์มาแล้วก็สิเปลี่ยนใจกับเพิ่นอยู่บ่
อื้อบ่เปลี่ยนเพราะว่าใจอันเก่าโดย
บ่เปลี่ยน โอ้
ใจอันเก่า
โดยโดย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องโคนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะพ่อน้องโคนาก็เดินทางมาทางอ่าทงไร่ทงนาหรือว่านาสาวสีดานั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อโคนาก็มาพร้อมแดดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้แดดแฮงได้มื้อนี้เนาะกำลังเที่ยงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อน้องโคนาก็ได้มาหาเพิ่นเนาะก็มาแสดงความดีใจนำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีอ่าทางบ่าวไทยเนาะก็ได้ซื้อโทรศัพท์ให้อ่าน้องศิลาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยว่ามาถามความรู้สึกเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ยดีใจบ่หรือว่าจั่งใดเนาะโดยไปรับชมกันเลยพ่อพี่น้องบรรยากาศก็เอาร้อนๆแน่เนาะโดย โดยสบายด
สวัสดีี
สบายดีอืมมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ร้อนคักมื้อนี้เนาะ
สวัสดี โดย
มื้อนี้มาแต่ไสเด้มื้อนี้
มาแต่อัน มาแต่สวน
โอ้มาแต่สวนส
โดย
สวนมันบ่หรือสวนหยังสวนผัก
สวนผักเนี่ยไปคั่วไปหยังมันหญ้าโป่งขึ้นเบิดแหละ
โอ้ ไปโลกหญ้า
โดย
โดยๆหากลับมาพักตอนนี้แล้วติ
โดยข้าวก็ทันได้กินน่ะ
อืม โอ้
กำลังสิเฮ็ดกิน
เฮ็ดเฮ็ดกินหยังข้าวมื้อนี้
อันนั้นแกงหน่อไม้
โอ้แกงหน่อไม้
โดยแกง
หน่อไม้ใหม่นี่บ่
อื้อหน่อไม้ทง
อ๋อหน่อไม้ทง
โดย
โดยโดยโดยอ่ามื้อนี้สิได้โทรศัพท์ใช้ได้เดะ
เออจังว่าเนี่ยไล่แหละ
ยังบ่ทันได้ได้บ่
ยัง
โอ้ยังชาร์จอยู่
ถ้า ก็ยังสากแวดเมียน
อื
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าแลงนี่แหละ
ม โดยโดยเป็นจั่งใดความรู้สึก ความความรู้สึกได้โทรศัพท์แล้วเป็นจั่งใด
ฮะ คือมันบ่อยากเข้าน่ะข้าวน้ำคือมันบ่อยากอะ
เจ้านะ
โดย
อ๋อ
คือมันบ่อยากหยังคือมันพื้นหัว
โอ้
หัวใจก็เต้นไปตลอด
โอ้พื้น
โดย
อืมเต้นเนาะ
โดย
อ๋อตื่นเต้น
โดย
โอ้ได้ แต่แต่ก่อนก็เคยมีอยู่บ่โทรศัพท์
เคยมีเคยมีแต่มันผ่านมาหลายเดือนหลายปีก็เคยก็เลยมัน้อยากหยินนะ
เคยมี โอ โดยโดยโดยก็เคยอยากอยากมีอยากอ่ามีหมู่คุยเนาะมีหมู่ปากหมู่เว้าหมู่คุยนำเนาะ
โดย โดยโดย
อืมโดยโดยโดย
มันห่างไปหลายเดือนหลายปีก็เลยมันอยากหยินนะ
อืมโดยโดยก็ก็บ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย
นี่ก็คือผู้ว่าฝั่งไทยเนาะได้ซื้อให้
โดย จำเพิ่นบ่ซื้อให้ก็บ่ได้เนาะ
แม่นคือซื้อให้ก็บ่ได้
โดย
บ่ได้เราบ่จักความหาเงินเนาะ
โดยโดย
มีแต่บ่าวฝั่งไทยเพิ่นโอนมาให้แล้วก็เพิ่นซื้อให้มื้อนี้เนาะ
โดย โดยโดย
อืมความรู้สึกก็คือตื่นเต้นเนาะ
โดย
ก็เว้าหยังบ่ออกคือว่าแหละ
โดยโดย
ข้าวก็บ่อยาก
โดยข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยง
<laughs> โอ้โดยโดยโดยโอ้ยก็เคยจีบกันนะบ่หรือว่าจั่งใดเคยโอ้ลมกับเพิ่นนะบ่
เคยลมมาแล้ว
อื
เคยลมเพิ่นแล้วมื้อน่ะ
มโดยโดยโดยก็ลมกับเพิ่นก็บ่สะดวกปานใดเนาะ
โดยเพราะว่ามันเพิ่นของเพิ่นเด้
แม่นบ่แม่นของเจ้าของเนาะ
โดย
คันของเจ้าของก็สิลมสะดวกอยู่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยแต่เจ้าก็มีใจให้เพิ่นอยู่เด้เจ้า
มี
มีตั้งแต่คุยแล้วเนาะก็มีใจให้เพิ่นอยู่
โดย โดย
อืมมีหลายบ่มีใจให้
หลาย
ได้
หลายอย่างเลย
เกือบเกือบว่าร้อยพุ่นแหละเนาะ
โดยโดยประมาณร้อยนั่นแหละ <laughs>
<laughs> ประมาณร้อยเนาะ
โดย
อ่าแต่ก็เห็นหน้าเห็นตากันได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
ก็ยังบ่เห็นแบบเอ่อตัวเป็นๆยังบ่เห็น <laughs> โดยยังบ่ได้สัมผัสกันจักเทื่อ
โดยแต่ว่ายังบ่เคยเห็นตัวจริงอะนะ โดย
มีแต่ว่าเห็นในเอ่อโทรศัพท์ซื่อๆเนาะ
โดยถ้าเพิ่นอยากมาดินก็มาดินได้
อืมมาดินได้เนาะ
โดยโดย
อืมโดยโดยโดยถ้ามาดินได้ก็ยินดีต้อนรับเพิ่นเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นมาก็ได้ถ้าเพิ่นอยากมาเนาะ
โดย โดยโดย
ถ้าอ่าเพิ่นให้เจ้าไปเจ้าก็สิไปอยู่บ่ซะ
ไป
ไปดินได้
ไป
อืมโดยโดยเพิ่นมาดินบ้านเฮาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดินนำเพิ่นทีหลังเนาะ
โดย โดยโดยโดย
อืมโดยโดยโอ้คุยกันแต่วันก่อนเด้ก็
โดย
คือสิรู้เรื่องกันอยู่เบิ่งเนาะ
รู้เรื่องกันจักใจกันแหละ
โอ้จับใจกันแล้ว <laughs> คำอ่าโทรศัพท์ตัวเองใช้ได้แฮ่งสิหวานคักเลยเนาะ
โดย โดย
<laughs>
<laughs> คุยฮอด <laughs> ฮอดบ่อยากนอนพู้นแหละ
โอ้ว่าบ่อยากนอนเพราะแล้วถ้าได้คุยถ้ามีโทรศัพท์ของเจ้าของเนาะ
โดย
อืม
คือมันได้คุยมันสิม่วนตลอดแม่นบ่
โดย ถ้าว่าอ่าได้โทรศัพท์มาแล้วก็สิเปลี่ยนใจกับเพิ่นอยู่บ่
อื้อบ่เปลี่ยนเพราะว่าใจอันเก่าโดย้
บ่เปลี่ยน โอ โดยโดย
ใจอันเก่าเพราะว่าเพิ่นฝากมาให้เนาะ
ใจอันเก่าเนาะ โดย
ก็มีน้ำจะมีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่น
โดยก็เขาก็สิรักน้ำจิตน้ำใจเพิ่นไว้เนาะ
โดยโดยเพราะว่าเพิ่นก็ดีเนาะ
อืม แม่น คือว่าถ้าบ่เป็นไปทางที่ว่าเฮาคิดก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันได้เนาะ
โดย
เป็นพี่เป็นน้องกันได้
โดย
อืม ถ้าเป็นไปได้ก็ดีคือกัน ก็อยากแต่ตามจริงก็อยากให้สมหวังนั่นแหละเนาะ
โดย โดยโดย
อืมอยากให้สมหวังทั้งคู่นั่นแหละ ทั้งเพิ่นแน่โตแน่
โดย โดย
มื้อนี้ยังบ่ทันได้คุยกันเนาะมื้อนี้
ยัง
อืม
ยังบ่ได้คุยกันคุยกันแต่วันก่อนนั่นแหละ
โอ้วันก่อนเพราะว่า
ก็ยัง
เพราะว่าโทรศัพท์หาก็ไปซื้อมื้อนี้เนาะ
โดยก็ยังบ่ได้เห็นหน้ากัน
อืมโดยโดยโดยมื้อนี้ก็หาก็ไปซื้อโทรศัพท์มามันๆใหม่ๆกำลังชาร์จอยู่เนาะ
โดยกำลัง
ยังบ่ได้ตั้งเพจบ่น้องสีดายังบ่ทันได้ตั้ง
ยัง ยังอยู่พังเบิ่งวันแลงนี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวเมื่อมื้อแลงก็ให้น้องชายตั้งให้
เพราะว่ามันอัตโนมัติเนาะเพราะว่าทางห้างเพิ่นก็อ่าสมัครไปแล้วเนาะ
โดย โดย
ก็อัตโนมัติประมาณเป็นมื้อพู้นแหละคือว่าแหละเนาะมันบ่ง่ายคือแต่สมัยก่อนเนาะตอนนี้เนาะ
โดยโดย โดยต้องใช้เวลาเฮิง
แม่นต้องใช้เวลามันก็สิยากคือว่าแหละ
อืม
อืมโดยโดยโดย แสดงความดีใจนำเนาะ
โดย
อ้ายเพิ่นก็เพิ่นโทรมาเพิ่นก็เว้าเรื่องคบเรื่องที่ว่าเป็นมาบ่หรือว่าเป็นไปได้บ่ แบบลักษณะจีบกันประมาณนี้คู่บ่าวสาวอ้ายเพิ่นก็เว้าอยู่บ่
เว้าอยู่
เว้าอยู่
โดย
อืมเว้าเรื่องฮักเรื่องมักกันนะ
โดยเว้าเรื่องรักมักอะ
อืมโดยโดยโดย ก็เจ้าดูจิตใจของเพิ่นน่ะเจ้าว่าเป็นคนนิสัยแบบใดใจร้อนบ่หรือว่าจั่งใด
เบิ่งนี่
เบิ่งเบิ่ง
ข้อยว่าเลาน่ะเป็นคนใจเย็น
ใจเย็นบ่
โดยใจเย็น
อื ม โดยโดยโดย แต่ก็เว้าเว้าเอ่อเวลาการเว้าจานี่คือสิอยากเอาใจเจ้าของเนาะเบิ่งเนาะ
โดย
อืมแต่มันก็ดีอยู่ให้ให้ให้ไล่ให้ทันใจเจ้าของ
โดย โดย โดย
<laughs> เบิ่งได้เนาะ
โดย
อืมเบิ่ง ก็สิใจร้อนแหน่เย็นแหน่ปะปนกันไปเนาะ
โดย
แต่ก็บ่ต้อง สื่อสาซักซาเพิ่นเนาะเพราะว่าเรารู้แล้วกันเนาะ
โดย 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 เพราะว่าเรารู้เพิ่นเดะ
ถ้า โดยถ้ารู้เพิ่นไปต่อไปนิสัยใจคอเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
อืม ก็ให้ ฮักครั้งนี้ก็คือสิสมหวังอยู่ดอกเบิ่ง
อืม โดย
อืม ก็เคยถามเพิ่นบ่ว่าบ้านเพิ่นอยู่ไส
อื้อ ยังบ่เคยถาม
ยังบ่เคยถามเนาะ
โดย แต่ว่าคุยแต่ว่าความแบบ ความรักมักกันอยู่ดอก
โอ
แต่ว่าบ้านแต่ยังบ่เคยถาม
้ บ้านนี่เกิดอ่าเขาอวยอยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย
อืมก็ยังบ่เคยว่าที่ถามที่อยู่จังหวัดหยังอยู่เจหม้องใดติ
โดย
อยู่เขตใดก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะ
โดย โดย
อืมรู้แต่ว่าว่าฝั่งไทยซื่อๆอืม
โดย
แต่เพิ่นก็ใจเกินร้อยอยู่ดอกเบิ่งเนาะ
โดย
มาฝั่งไทยใจเกินร้อยอยู่ดอกเบิ่งเบิ่งเลานะ
โดย <coughs>
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็คงสิเมืออยู่พู้นบ่เจ้าคิดในใจเจ้า
หือ
<coughs> ถ้าเป็นไปได้นะ
อืม เมื่อ
เมืออยู่พู้น
เมื่ออยู่พู้นนี่สะดวกสบาย
แม่น
โดย
อยู่พู้นก็หาเงินก็ง่ายเนาะ
โดย
อืมหาเงินก็ง่ายหานู่นหานี่ก็ง่ายคือว่า
หาหยังก็สำบาย
แม่นเพราะว่ามีงานมีการทำได้อยู่พู้นเนาะ
อยู่หัก ย้านว่าบ่เป็นเนื้อคู่กัน
<laughs> มันสิไปไสสิบ่เป็น ต้องเป็นเนาะ
โดย
ต้องเป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้วแหละ
โดย โดย เห็นเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์ก็ยังดีใจอะเนาะ
โอ
ดี้ใจบ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำ
โดยๆๆถ้าเป็นตัวเพิ่นจริงนี่จักสิส่ำใดบ่
แต่ว่าเห็นตัวเพิ่นจริงอะจักสิว่าส่ำใด ฮอดก็บ่กินฮอดข้าวพู้นใด
<laughs> แฮ่งกินแล้ว
อือมัน
คำว่าบ่คำว่าบ่กินแฮ่งอั่นว่า
อายเดะ กินก็กินบ่ได้แต่ว่าอายเนาะ
โอ้อาย
โดย
บางเทื่อเราก็ดีใจนำก็แม่นเนาะ
โดยโดย
ภูมิใจที่ว่า
โดยที่ว่ามันดีใจนำ
เพิ่นก็ ดีเกินนะเนาะ
เออโดย โดย โดย
ก็คุยกันบ่ทันเท่าใดเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจนะเนาะ
ฝากมาให้โดย
แม่นสงสัยเพิ่นก็สิรักเราอยู่ดอกเนาะเบิ่งเนาะ
โดย โดย
เราก็ต้องรักเพิ่นคืนเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นรักกันแล้วเราก็ต้องรักเพิ่นคืน
โดย โดย
เพิ่นเป็นจั่งใดเราก็ต้องดูแลคือเว้าแหละเนาะ
โดย โดย
อืมดูแลกันและกันนั่นแหละ
โดย
อืมหากเพิ่นคิดบ่ว่าเพิ่นสิถ้าเป็นไปได้แล้วเพิ่นสิมาอยู่พี้เพิ่นเคยเคยเว้าบ่
เคยเว้าอยู่
อื
เพิ่นเคยเว้าอยู่
ม
เพิ่นว่าว่า อยากให้ข้อยมา มาหาพี่ก็ได้เพิ่นว่า
โอ้อยากให้เพิ่นน่ะเลาเว้าน่ะว่าสิมาหาเจ้าพี้ก็ได้
โดย โดย โดย
อืมโดยๆๆ
เอาให้อยู่ไสก็อยู่ได้เพิ่นว่า
อืมโดยเจ้าแต่จั่งว่าเนาะเพราะว่าตัวเปลี่ยวอยู่แล้วเนาะ <coughs> ตัวบ่มีไผคือเว้าแหละ
โดย โดย
คือเจ้านี่ก็ตัวเปลี่ยว คือบ่มีลูกมีเต้า
โดย โดย
ไปมาหาสู่ทางใดก็มันก็ง่ายเนาะ
โดย
อืมโดยขอให้เป็นเนื้อคู่จริงๆเนาะหรือว่าให้เจอเนื้อคู่ไวๆเนาะ
โดย โดย โดย
เพราะว่าตอนนี้ก็อ่าที่ว่าเพิ่นเอาโทรศัพท์ให้นี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้คุยเจ้าดอกเนาะ
ยังยัง
ก็เพิ่นเคยบอกว่าว่าให้ปิดจงปิดใจอะไรประมาณนี้เพิ่นเคยเว้าบ่
บ่ เพิ่นบ่เคยโดย
อ๋อยังบ่เคยเว้าเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้เว้า
อืมจักแลนี่นี่ต่อไปเนาะเพิ่นก็คงสิคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ
โดย เพราะว่าอันนี้มันคุยกันเด็กน้อย
แม่นแม่นๆโดยโดย
ก็เลยยังบ่มีโอกาสถามกัน
แม่นถ้าว่าต่อไปก็ยังบ่จักเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นสิให้เราอ่าเปิดต่อบ่หรือว่าปิดบ่เนาะ
โดย โดย
แต่แต่ถ้าเราบ่ให้ปิดแต่ก็เฮาก็ <laughs> คือสิปิดเองแหละเบิ่งเนี่ยเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮามีอันคนที่ข้องใจแล้วเนาะ
โดยโดย
เฮาก็คิดเองเฮาแม่นบ่วะเนาะ
โดยโดยโดย
อืมโดยโดยโดยอ่ะจังใดก็โอ้ลมกับอ่าน้องเพิ่นนานกันพอสมควรเนาะ
โดย
ก็ขอน้องคนหน้าก็สิบ่ได้รบกวนเวลาเจ้าแล้วเนาะให้พักผ่อนก่อน
โดย
เพราะว่าทางน้องมันก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะ
โดย
ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนโอเคพ่อพี่น้องหลังจากที่โอลมกับสาวศิลามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเลยเนาะก็ดีอกดีใจน้ำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมีหนุ่มไทยซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นหนึ่งเครื่องพ่อพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยไล่จ้าเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็อ่าเป็นมื้อที่เพิ่นโชคดีพ่อพี่น้องเอ้ยมีหนุ่มๆไทยซื้อให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ตั้งเพชรตั้งลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังอ่าชาร์จอ่าแบตเตอรี่อยู่พ่อพี่น้องอะเนาะก็ดีอกดีใจน้ำเพิ่นหลายพ่อพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะเพราะว่าได้รับอ่าที่ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ว่าวพังไทยพ่อพี่น้องเอ้ยมอบหมายให้เพิ่นแล้วเนาะก็กินข้าวบ่อยากได้พ่อพี่น้องเอ้ยนอนก็อ่าน่าสิกระชับกระส่ายเพิ่นว่าเนาะโดยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะทาง เอฟ ซี เนาะที่ติดตามชมช่องพ่อคุณามาตลอดเนาะก็คลิปพ่อคุณาดีบ่พอก็เว้าบ่ม่วนบ่นวลหู เอฟ ซี หลายๆเด้อพ่อพี่น้องเนาะก็คลิปพ่อคุณาก็สิจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี